ถามว่าวันนี้ศาลบอกว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ผมถามนิดนึงนะสมมติวันนั้นเนี่ยคุณแพทองธารบอกโทรไปบอกคุณฮุนเซนคุณจะเปิดด่านไหมถ้าคุณไม่เปิดเดี๋ยวเรายิงคุณเลยนะ คุณเซนบอกไม่เปิดอย่างนั้นฉันยิงเลยปรากฏยิงไปยิงมาตายกันทั้งสองข้างเนี่ยอย่างนั้นซื่อสัตย์สุจริตพอไหมคุณต้องการนายกแบบนั้นเหรอคุณต้องการนายกที่ทำให้ทหารที่บริสุทธิ์ชาวบ้านที่บริสุทธิ์ต้องไปตายตรงชายแดนหรือเปล่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งพยายามจะคลายสถานการณ์คลายจนกระทั่งคุณฮุนเซนไม่พอใจ เพราะคุณฮุนเซนพยายามจะบีบให้ทำอย่างนั้นบีบอย่างนี้อุ๊งอิ๊งไม่ยอมอุ๊งอิ๊งบอกว่าต้องเปิดด่านพร้อมกันคราวนี้ผมถามว่าอย่างนั้นไม่ซื่อสัตย์เพียงพอเหรอการที่ผู้นำของเรายืนหยัดจนกระทั่งผู้นำฝ่าย กัมพูชาไม่พอใจเนี่ยคุณคิดว่าไม่ซื่อสัตย์เพียงพอเหรอแต่ถามว่าผมตอบได้ไหมผมไม่ใช่คนมาชี้ขาดครับและศาล 4-5 คนที่เป็นเสียงข้างมากก็ไม่ใช่คนชี้ขาดคนชี้ขาดคือคนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและถ้าคุณเท้งเรียกร้องว่าวันนี้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนและรีบยุบสภาภายในสิ้นปีถ้ารัฐบาลเขาเอาด้วยก็เป็นข้อเสนอที่ชอบธรรมและถูก